อย่ามายุ่งกับกู ออกไป
ไอ้เชี่ยเราด้วย
เฮ้ยไอ้ปอนรอกูด้วยกูยังไม่ได้ไปเลย
เอาเชี่ยเร็วดิ
สวัสดีครับเฮียต้อมใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
ผมหนุ่มที่โทรมาจองห้องไว้อะครับ
อ๋อหนุ่มใช่ไหม
ครับ
อ่าที่จองไว้ห้องสี่หนึ่งสามชั้นสี่นะอันนี้กุญแจ ตามสบายนะ
ครับ
เดี๋ยวจะขึ้นไปดูค่าน้ำค่าไฟให้
เรื่องมัดจำเช็คแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมเรียบร้อยแล้วฮะ
เฮียครับ เฮียเปิดเป็นร้านข้าวตามสั่งด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
สั่งมาแล้ว
สั่งมาแล้ว
กูเรียกเองอะเนี่ย
พัดมากเลย อ้าวหนุ่ม
เอ้า เป็นไงมาไงอะมึง
ไอ้วะนะไอ้ปูวะน่ะ
เออ
มึงเจออีปูไม่ได้เหรอทุกหุ่นมาเท่าเดิมเหมือนตอนเรียนเลยเหรอ
เอง สวยปะล่ะ
เหมือนเดิมเลยเยอะไม่ผอมลงเลยไอ้หนุ่มเป็นไงมาไงวะ
เออ นั่ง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 
ไม่ได้อยู่แถวนี้
จริงเหรอ ย้ายมาใหม่อ่ะ
ที่นี่เลย
มึงอยู่ที่นี่เลยเหรอ
อืมพอดีสายงานมันมาแถวนี้ไงก็เลย
อ๋อ
มาลงที่นี่เลย
มึงเจออีโบมั้งว่าอีโบเสกสองอ่ะ
จำไม่ได้วะ
นมใหญ่ๆนมใหญ่ๆมึงต้องรู้
เออมึงต้องจำได้
จริงเหรอ ไม่รู้นะ
เวลาเดินแม่งถือถือกระดานอย่างนี้ใช่ปะแม่งนมแม่งยื่นออกนอกกระดานเลย
เออ มึงสังเกตขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แม่งนมใหญ่กว่าอีโบอีก
มันต้องใหญ่กว่ากูสิมันทำ
แล้วมึงจัดห้องไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ไม่รู้มันไม่มีอะไรมากไงเอาแต่ ของที่ต้องใช้ทำงานอะไรพวกเนี้ย
อื ม
มึงมาอยู่นานมั้ยเนี่ย
เตรียม ก็คงจะร่วมปีเลยละมั้งไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจ อาจจะได้เจอกันบ่อยหน่อยอะไรเงี้ย
มึงอยู่แล้วกูไม่มาแล้ว
เอ้ยจริงดิ
กูไปหาร้านอื่นแดกแล้ว
กูก็ไม่มาเหมือนกัน
มึงจะทักกูทำไมเนี่ย ไม่ต้องทักก็ได้เอากินอะไรกันยังอ่ะมาเนี่ย
ยังไม่กินเลยกูหิวมากเลยอีปูก็บ่นจัง
ว่าตะกี้กูเจอเฮียนะเว้ยแต่เขาไปไหนไม่รู้
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ไหน
เอา
อ้าว
อ้าว
นั่นไงมาพอดีเลย
เฮีย
วันนี้แดกอะไรกันดีพวกมึง
อยากกินอาหารป่าเผ็ดๆอ่ะมีมักกะดานมีผลปะ
เผ็ด มึงไปหาแดกในป่านี่กรุงเทพ
เฮีย อยากกินอะไรเผ็ดๆแซ่บๆซีดๆแต่ไม่ใส่พริกนะ
มีปะเฮีย
เออเดี๋ยวกูก็ผัดให้พวกมึงแดกแบบไม่ต้องใส่กระทะแหละ สรุปพวกมึงแดกกันเหมือนเดิมนะเดี๋ยวกูไปจัดให้รอแป๊บหนึ่ง
เร็วๆเลยเฮียหิว
เดี๋ยวเหมือนเดิมนี่คืออะไรกูยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร อร่อยใช่ไหม
เดี๋ยวมึงก็รู้
อร่อย แต่มึงก็รู้ว่าขี้แตกเป็นไง
สนิทกันขนาดนั้นเลยเหรอวะกับเฮียเขา
กูกินทุกวันเกือบทุกวันอ่ะเฮียนึกอะไรไม่ออกว่ามากิน
ล่าสุดกูกินแล้วขี้แตกอ่ะ
แต่ก็ยังมากินนะเพราะแถวนี้แม่งมีร้านเดียว
อืม
กูไม่รู้จะไปที่ไหนอ่ะ
เอามึงอยู่นี่กันมานานแล้วเหรอ
ใช่กูอยู่นานแล้ว
สักพักหนึ่งแล้ว
ช่วงนี้พวกมึงว่างกันอยู่ป่ะ
ว่างอะ
พวกกูก็รับงานบ้างแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีลูกค้าเท่าไหร่
ของกูอะมีอยู่เยอะเลยอ่ะถ้าเกิดวันไหนมึงว่างก็ขึ้นไปช่วยกันดูได้ไหม
ได้ไก่ว่าง
มึงด้วยดิ
มึงมึงด้วยมึงด้วย
นี่โบยเพื่อนก่อน
เออ กูก็ว่างกูก็ไปกับมันแหละ
เออช่วยกันเนาะ
อุ้ยงานดีเว้ย เนียนเลยเว้ยโคตรเนียนเลย
สวยตายแหละ อ้วนก็อ้วนเตี้ยก็เตี้ยดำก็ดำเป็นกูนะไม่กล้าออกจากบ้านหรอก
อืมมึงสวยอีปู ยืนหนึ่ง
หูยสีผมนี่แป๊ดมาเชียร์
อืมเอาที่มึงสบายใจ
เฮียเติมโค้กหน่อยค่ะ
ได้เลยจ้ารอแป๊บนะจ้าคนสวย
ค่ะ
ได้เลยจ้าสวย
ค่ะ
ขอบใจนะจ้าอืม อืมธรรมดาไม่ต้องจ่ายตังค์กันเลยเนี่ยมาซื้อทุกวันกูให้ฟรีทุกวันเลยเนี่ยคนเนี้ย
เห็นสวยนี่ให้ฟรี ทีกูเนี่ยนะห้าบาทยังโทรมาทวงเลย
หนุ่ม
ก็เข้ามาอีกทีนะซื้อผ้าอนามัยมาให้ด้วยนะ
ครับแล้วจะเอาอะไรไหมครับ
ไม่เอาละแค่นั้นแหละ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อย่ามายุ่งกับกู
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอย่าหลอกอะไรกันนักกันหนา แม่งกูไม่ย้ายหรอกเสียดายค่ามัดจำ เหี้ยแบงก์ก็ยังไม่กลับมาอีกไอ้เหี้ย
ออกไป
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ
อย่ามายุ่งกับกู ออกไป
ไม่ค่อยดีเลยว่ะตอนนี้ขายของไม่ค่อยดีเลยเงียบเงียบ
ก็มึงผัดข้าวแข็งอะไรเงี้ย
เนี่ยวันหนึ่งคนก็ย้ายออกย้ายออกกูจะแย่แล้วเนี่ยกูจะขายของก็ขายไม่ดีห้องกูก็โดนคนย้ายออก
อ้าวหนุ่ม
อ้าว
นั่งก่อนนั่งก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาก่อน
เลิกงานเหรอเพิ่งเลิกงานมาเหรอ
เออเพิ่งเลิกงานมา กูไม่มีงาน
เอาแล้วอย่างนี้ก็ทำงานอยู่คนเดียวเหรอ
ตามอีไก่ไป
ยังไงน้อง อยู่สบายดีไหม
ก็ดีครับเฮียก็ยังไม่ได้ขาดอะไร ถ้าเกิดขาดอะไรผมรบกวนเฮียด้วยนะ
ได้ได้ได้ ดีเลยดีเลยดีเลย
อยู่ดีก็ก็ดีนะมึง มึงกินมึงกินอะไรมายัง
ยังเลย
เออมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวเปิดใหม่ไหนแล้วโคตรอร่อย
มึงไม่กินข้าวเยอะเหรอ
มึงไหนเฮียข้าวแข็ง
ตั้งแต่วันนั้นใช่ไหม
แต่วันนั้นนี่แหละไอ้ แม่งปักข้าวขึ้นมาแม่งเป็นรู้ว่าข้าวเหนียว เฮียหูบินว่าวันนั้นอะวันนั้นหูหูบินปะ
ข้าวมันเหลือ
อ๋อข้าวเรือ
กูเสียกูเสียดาย
เอา ว่าแล้ว
ไม่น่าล่ะข้าวเปรี้ยว
ก็มึงเซ็นมึงไม่ได้จ่ายสดกูอะ
ว่าแล้วเนี่ยมานั่งทำตามกฎไม่มีคนมากินที่ร้าน ดูมึงผัดอย่างเงี้ยเฮียใครจะไปกินนะ โอ้โหนับเหมือนเงินเยอะนะเฮียมึงอะ
กูก็ต้องเอาเงินไปทำทุนซื้อของให้พวกมึงแดกนี่แหละเพราะมึงไม่จ่ายตังค์กูเซ็นกูทุกวันกูก็ต้องหาทุนมาจ่ายเขา
เออ แม่ง
อ่ะเฮีย
มันมีกี่ใบวะน่ะ
ไหนๆก็นับแล้วเปลี่ยนข้าวด้วยนะ
เอ้ยช่วงนี้พวกมึงว่างกันปะวะ
ก็กูว่างนะกูฟรีแลนซ์อะ
เดี๋ยวอีกวันสองวันจะให้ไปช่วยงานอะบนบนห้อง
เออมึงโทรมาก่อนแล้วกัน
ได้ได้
ถ้ากูว่างกูจะไปอ่ะ
นะยังไงช่วยด้วยนะ
อืมเออมีต่องให้กูด้วย
เลี้ยงข้าวก็พอแล้ว
ใส่คำพูด
ไม่เอาร้านเฮียต้องนะ
ไปพร้อมกันเลยนะให้มาช่วยกันสองคน
อีปูไม่ต้องมันไปหรอกที่ภาระภาระวง
โอเค ไปด้วยใครจะพามึงไปล่ะ
คู่ คู่แข่งภาระพลด้วยภาระวง
ไปก่อนนะเฮียผมไปก่อนนะครับ
เออ
ครับผม
ปวดตาว่ะหิวข้าวด้วย
กินข้าวกันไหมล่ะ
เฮียต้องล้างปิดยังวะ
อืมป่านนี้ปิดแล้วล่ะ ไก่มึงดู section ตรงนี้ดิ
กูก็ว่ามันโอเคแล้วนะ
โอเคเหรอ
เฮียกูปวดตามากเลยอ่ะมันจ้องจอมาทั้งวันแล้วอะไปเที่ยวกันปะแค่ชั้นหนึ่งเนาะ
แต่ว่าสีอะไรพวกนี้มึงเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ
อีปูมึงมาทำเฮียอะไรมาลดหายใจลดต้นหูกูเนี่ย
ทำไปเหอะทำไปเหอะ
ทำเผื่อเฮียอะไรงานที
เออมึงเปลี่ยนสีตรงนี้ให้กูหน่อยดิ
จ้าง มึงมึงทำเองอะสั่งจังเลยเฮีย
มึงช่วยมันด้วยปูเดี๋ยวกูฝากแบบนึงได้ไหม
โอเคมึง
กูไป
ฝากใครมึงฝากใครฝากกูนะอี
ไปรอเถอะ
ฝาก
ปูไม่ช่วยเลย
เออมึงไปรอเถอะ
สองคนแล้วแหละ
แม่งได้เงินก็ได้เท่ากัน
กูของงี้แป๊บนึงสิบห้านาที
แย่งกูงีบตลอดอีสัตว์ กูก็ทำไปเถอะตีสองตีสามตีสี่
เปลี่ยนสีให้กูหน่อยดิ
อีเหี้ยนี่ก็เปลี่ยนสีอยู่นั่นแหละ เอามึงเอาไปทำเองเลยมึงเอาไปทำเลยมึงทำ
มึงจะให้กูทำตรงไหน
อี งานเยอะชิบเป่ง กูอยากเทมาก
ทำไปก่อน
หิวข้าวว่ะอีวันก่อนอ่ะกูเห็นเฮียต้องอ่ะ อีบิวซื้อของสองร้อย แม่งคิดร้อยหนึ่ง
วันนั้นมึงเห็นอีบิวป่ะมาซื้อของอะ ลืมจ่ายตังค์
สวยจะเปิ่นเฮีย โอ้ย ที่กูซื้อของห้าสิบบาทเนี่ยโทรตามทวงเฮียเดี๋ยวกูต้องแต่งตัวโป๊มาหาเฮียตองอะ
โทรตาม เขาไม่ชอบมึงหรอก
ทำไม
อืมอืมกูสวย
มันจะชอบมึงว่างั้น มันโนเฮียมันโน เดี๋ยวงานไม่เสร็จเดี๋ยวก็อีดอก พรุ่งนี้ลูกค้าเอาด้วย
มึงดูประตูดิ
อืม กูปวดตามากหิวข้าวก็หิว มึงหิวข้าวไหมเฮียต้องเขาปิดร้านยัง
อยู่นิดหน่อย น่าจะปิดแล้วล่ะ
งานเยอะมากเลยวันเนี้ย
ไปกินข้าวข้างนอกกันไหมล่ะ
เออเดี๋ยวเสร็จงานก่อนเดี๋ยวกูไป กูอยากพักผ่อนแล้วเนี่ยปวดตา
อืม
งานเยอะมากเลยลูกค้าก็จะอย่างงู้นอย่างนี้เปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้อ่ะ
เฮีย
มึงเห็นใช่ปะเฮียหลอนอะ
เฮียทั้งหลอนทั้งปวดขี้เลยพี่ต้องผ่านอะไรกูแดกเนี่ยอุ้ย
หืมเฮียปูขมคอดิสัตว์ไปขี้มา
กูไปขี้ก่อนนะกูไก่
ไปเถอะไอ้เฮียกูไม่มี อารมณ์ทำงานแล้วเนี่ยเฮียเหม็นไม่แดกขี้อะไรมานักหนา แดกเดือดไม่เคยจะอิ่มเลยอีปูนะอีปู เฮ้ยงานก็เยอะไอ้เฮียมานั่งเหม็นตดมึงอีก เฮ้ยมีเพื่อนอย่างนี้กูอยากเลิกคบชิบหายเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย
โล่งแล้วกู โอ้ย อีเหี้ย ทำไมมึงไม่ไปหากุ๊กไก่เนี่ย จะล้างตูด มึงไม่ไปใช่ไหม มึงดมตดกูไปแล้วกัน
ลูกค้าคนนี้จะเอาอย่างโน้นลูกค้าคนโน้นก็จะเอาอย่างนี้
กูกูเดี๋ยวกูมากูไปซื้อบัวลอยกินก่อนนะ
มึงก็ไปสิ อะไรของมันวะกูจะทำงานสัตว์ ลูกค้าคนนี้ก็อย่างนี้อย่างนั้นเยอะแยะไปหมด เหม็นว่ะ กูไปซื้อชาเขียวก่อนนะ กูมันก็ไม่บอกกู
จะบอกมึงยังไงกูก็โดนเต็มๆเลย
จะบอกไอ้หนุ่มยังไงดีวะ
มึงเอาไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยววันนี้เรากลับกันก่อนดีกว่า
ค่อยโทรหามันเนาะ
เออไปไปไป